สวัสดีครับวันนี้ร้านจุ๊บอินเตอร์นะครับวันนี้พามาดูตู้ STOM Sound System by ร้านจุ๊บอินเตอร์นะครับอันนี้เรียกว่า สูตรกระแทกข้างนะครับตัวนี้กระแทกข้างยี่สิบเอ็ดนิ้วนะฮะตัวนี้ยี่สิบเอ็ดนิ้วที่เราเห็นเราขาย ทำขายบ่อยๆจะเป็นสิบแปดนิ้วนะฮะอันนี้ยี่สิบเอ็ดนิ้วนะสีระเบิดนะฮะตะแกรงปั๊มนะครับหนาๆสวยๆนะครับสีระเบิดขอบเหล็กนะโลโก้ STOM Sound System เลยนะครับผมตัวนี้นี่ครับสีระเบิดช่ำๆเลยนะครับผมเพิ่งออกจากเตามาหูยกเหล็กขอกเหล็กนะครับไม้อัดยี่สิบมิลแล้วก็ดามยางหนานะครับด้านในนะฮะดามสองชั้นยางหนานะครับกระดูกนะครับดูดีๆนะครับจะเห็นกระดูกกระดูกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดโอ้เยอะมากแล้วเราใช้ไม้ดามสองชั้นนะครับผมประมาณนี้เลยนี่ครับหูยกเหล็กนะฮะ อ่าด้านหลังก็จะเป็นเพจ Speakon นะฮะ นี่ฮะเพจ Speakon ก็จะใครเอาเพจ Speakon เราก็จะให้เพจ Speakon by ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมไปเลยนี่นะครับ หรือใครจะเอาแบบกดเราก็มีแบบกดให้อันนี้แล้วแต่ลูกค้าแล้วแต่พื้นที่เล่นนะบางคนชอบต่อง่ายๆก็ใช้ Speakon บางคนบอกว่า Speakon ชอบเสียก็ใช้แบบกดใส่สายเอานะครับก็ตู้เปล่านะครับยี่สิบเอ็ดนิ้วไม้อัดแท้ขอบเหล็กหูยกเหล็กนะฮะตะแกรงปั๊มนะตู้เปล่าใบละ หกพันห้าร้อย นะครับผม ตู้เปล่าใบละ หกพันห้าร้อย นะครับหรือว่าพร้อมดอกนะครับพร้อมดอกเริ่มต้นที่ดอกละ ห้าพัน บาทนะใบหนึ่ง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสำหรับยี่สิบเอ็ดนิ้วนะถ้าใครใส่โฟเมก้านะเพิ่มใบละห้าร้อยบาทนะโฟเมก้าก็คือขอบสีสีนะสีฟ้าสีน้ำเงินสีเขียว สีเหลืองสีส้มสีชมพูนะอันนั้นต้องเพิ่มใบละห้าร้อยอันนี้เป็นสีระเบิด นะครับผมเป็นงานสีระเบิดนะครับดูสีระเบิดของเรานะครับสีอินฟ็อกซี่โคทานะครับแห้งแล้วจะแข็งๆเลยนะครับตัวนี้ตู้เปล่าใบละ หกพันห้าร้อย นะครับถ้า ใส่ดอกนะครับเริ่มที่ดอกละ ห้าพัน นะครับ ห้าพันห้าร้อย หกพันห้าร้อย เจ็ดพันห้าร้อย นี่ต้องคุยว่าจะใส่ดอกสเปคไหนนะอันนี้ลูกค้าก็สั่งตู้เปล่า สั่งตู้เปล่ามานะครับผมประมาณนี้เลย อ่าเดี๋ยวให้ดูว่าไปไหนครับ อ่าพระอาจารย์นี้สั่ง สี่ใบนี่ครับเขาดูอ่ารูปคลิปเรามานะครับที่เราทำส่งไปแล้วนะครับอันนี้สองใบรอบที่แล้วนี่ครับขอขนาดครับเจ็ดสิบ เจ็ดสิบคูณเจ็ดสิบสี่นะครับตู้เปล่าใบละ หกพันห้าร้อย นะครับผมก็โอนเรียบร้อย สองหมื่นหกพัน สี่ใบนะครับพระอาจารย์พระอาจารย์ไปไหนพระอาจารย์นี่ลูกค้าเก่าเรานะครับเพราะว่าซื้อฮอน เอส เอ อะไรเนี่ยครับประจำเลยนะครับผมก็ เดี๋ยวส่งไปไหนเนี่ยเดี๋ยวหาที่ส่งก่อนเนี่ยครับของถึงแล้วในช่างเนี่ยพระมหาอุดรนะฮะโนนศิลาขอนแก่นนะฮะเนี่ยอันนี้ตอนที่เราส่งฮอนนี่ครับนี่ครับของถึงแล้วในช่างนี่ครับเราขายจริงส่งจริงโอนจริงนะครับตัวนี้ราคาไม่ไม่รวมค่าจะส่งนะครับราคา หกพันห้าร้อย ต้องมารับหน้าร้านนะส่วนค่าจะส่งก็ต้องดูเอาว่าอยู่จังหวัดอะไรพื้นที่อะไรนะครับก็ประมาณนี้เลยสำหรับตู้ STOM Sound System นะครับ ก็จะมีดอกนะครับดอกก็มีตั้งแต่ดอกไว้สี่นิ้วแม่เหล็กก้อนเดียวนะฮะอ่าไว้ห้าแม่เหล็กก้อนเดียวนะครับ หรือว่าจะไว้ห้าแม่เหล็กสองก้อนหรือว่าจะไว้หกอันนี้อยู่แต่ลูกค้าเลยครับดอกก็มีตั้งแต่ ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน แปดพัน ไปถึง หมื่นก็มีนะครับสำหรับดอกยี่สิบเอ็ดนิ้วอันนี้ยี่สิบเอ็ดนิ้วนะฮะตู้ตัวท็อปของเรานะครับตู้เปล่า หกพันห้าร้อย นะครับใส่ได้ทุกดอกนะครับผมเราแถม Speakon หรือว่าที่กดนะครับเรียบร้อยนะครับไปถึงใส่ดอกใส่ตู้ได้เลยนะครับผม หรือใครจะให้เราใส่พร้อมดอกก็จัดมาได้นะสำหรับตู้ยี่สิบเอ็ดนิ้ววันนี้นะครับนี่นะครับตะแกรงปั๊มหนาๆนี่ครับตะแกรงปั๊มนะฮะไม่ใช่ตะแกรงตัดนะฮะ สวยเนียนนะ STOM Sound System by ร้านจุ๊บอินเตอร์นะครับผม นี่ครับเพจของเรา นี่นะสูตรนี้ก็จะเป็นสูตรเดียวกับโฟเมก้าสีน้ำเงินที่ส่งไป อ่าชุดใหญ่นครสวรรค์นะฮะถ้าใครเห็นชุดใหญ่นครสวรรค์ก็คือสูตรเดียวกันเลยนะครับสูตรเดียวกันนะแต่นครสวรรค์หุ้มโฟเมก้าสีน้ำเงินก็จะแพงกว่าตัวนั้นก็ใบละ เจ็ดพัน บาทนะครับนี่ครับร้านจุ๊บอินเตอร์ก็สนใจนะครับสิบแปดนิ้วก็ทำนะสิบแปดนิ้วทรงนี้อยู่ใบละ ห้าพัน บาท โฟเมก้านะครับโฟเมก้าใบละ ห้าพัน ถ้าไม่โฟเมก้าใบละ สี่พันห้าร้อย นะครับถ้าใครสนใจสิบแปดนิ้วก็อยู่ใบละ สี่พันห้าร้อย นะครับผมก็แจ้งราคาเข้าไว้ตรงนี้เลยก็หูยกเหล็กขอบเหล็กตะแกรงปั๊มเหมือนกันแต่ว่าสิบแปดนิ้วขนาดก็จะแปดสิบ หกสิบ หกสิบนะครับตามนั้นเลยนะใครสนใจก็เบอร์โทรตามด้านล่างนะครับศูนย์ แปด สอง ห้า สี่ ศูนย์ หก ห้า สี่ ศูนย์นะครับแล้วก็สามารถ add ไลน์สอบถามได้แล้วก็ ใครจะทักเพจ Facebook ก็พิมพ์ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมเลยนะหรือใครสนใจจะ ถามสอบถามฮอน เอส เอ ก็สอบถามได้ เอส เอ มีทุกอย่างนะครับฮอน เอส เอ แต่ตู้เนี่ยไม่ได้ติดโลโก้ เอส เอ เราจะเน้นเป็นแนว STOM ของเรานะครับผมก็ ประมาณนี้เลยหกใบใครชอบเบสแน่นๆลอยๆหนังแข่งนะครับอ่าที่ว่าสองร้อยสี่สิบดอกที่แข่งกันนั่นก็จะเป็นยี่สิบสี่นิ้วก็ทรงนี้แหละครับคล้ายๆอย่างนี้ยี่สิบสี่นิ้วก็จะใหญ่กว่านี้อีกนิดนึงนะครับ นี่ครับก็ใครชอบนะครับกระแทกข้างนะครับแนวภาคกลางนะครับแรงมากนะครับสูตรนี้นะครับตู้เปล่ายี่สิบเอ็ดนิ้ว หกพันห้าร้อย ตู้เปล่าสิบแปดนิ้ว สี่พันห้าร้อย นะครับประมาณนี้เลยใครสนใจก็สอบถามข้อมูลนะครับทักเฟซทักไลน์มาได้หรือว่าจะโทรมาหาผมโดยตรง ศูนย์ แปด สอง ห้า สี่ ศูนย์ หก ห้า สี่ ศูนย์ นะครับวันนี้ร้านจุ๊บอินเตอร์ก็รีวิวเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็อยู่ร้านเรานะฮะอยู่สี่แยกไฟแดงวัดวังตะกูนะฮะขาเข้าเมืองนครปฐมนะต้องวิ่งเส้นมาลัยแมนมาจากสุพรรณอูทองกำแพงแสนนะร้านผมจะอยู่ไฟแดงวังตะกูก่อนถึงราชภัฏนะฮะตึกสูงๆนั่นคือราชภัฏแต่ถ้าใครมาทางเพชรเกษมนะครับแล้วมาตัดเข้ามาลัยแมนนะครับวิ่งเลยไฟแดงนะครับไปยูเทิร์นตรง อ่า คาเฟ่เครื่องบินนะหรือตลาดนัดเครื่องบินนะครับยูเทิร์นกลับมาร้านจะอยู่ก่อนถึงร้านยางนะครับ จะเจอร้านยางก่อนแล้วก็จะเจอร้านผมนะครับหุบนิดนึงนะครับก็คอยมองให้ดีก็จะมีฮอนอยู่แบบนี้เปิดทุกวันนะครับเก้าโมงถึงหกโมงเย็นนะครับเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดมีวันหยุดก็ต่อเมื่อไปส่งลูกค้าชุดใหญ่ๆนะครับก็จะหยุดร้านไปนะครับก็ใครสนใจตู้นะครับหรือว่าใคร อ่าไม่ชอบกระแทกข้างนะครับเป็นเทอร์โบก็ได้นะครับเทอร์โบยี่สิบเอ็ดนิ้วก็ราคาเดียวกันนะครับตู้เปล่า หกพันห้าร้อย นะครับเทอร์โบหน้าโค้งนะเดี๋ยวพามาดูนะนี่ฮอน อันนี้จะเป็นพวกชุด power ที่อยู่ในร้านเรานะครับชุด power ต่างๆนะฮะ power storm นะครับอะไรประมาณนี้ครับ Horn เอส เอ นะครับผมแล้วก็ ตู้ชุดเล็กชุดใหญ่ลองเข้าไปดูนะครับเนี่ยใครจะสนใจเป็นเทอร์โบเทอร์โบก็ งานขอบเหล็กสีระเบิดเหมือนกันนะครับหูยกตะแกรงปั๊มเหมือนกันตู้เทอร์โบก็ตู้เปล่า หกพันห้าร้อย เหมือนกันนะครับสีระเบิดเหมือนกันไม้อัดแท้เหมือนกันครับก็ใครชอบเทอร์โบเทอร์โบเนี่ยถ้าเป็นสิบแปดก็ใบละ สี่พันห้าร้อย เหมือนกันนะครับเท่ากับกระแทกข้างนะครับเท่ากันก็โลโก้ STOM เพจ STOM ทุกอย่างเหมือนกันก็คือเลือกให้ได้สองสูตรแล้วกันเทอร์โบหรือกระแทกข้างนะถ้าเป็นแนวดนตรีคาราโอเกะก็ตอบโจทย์ไปที่แนวเทอร์โบแต่ถ้าแนวเปิดเครื่องไฟกลางแจ้งก็ไปกระแทกข้างนะครับก็เลือกเอานะฮะราคาเท่ากันกระแทกข้างสิบแปดเทอร์โบสิบแปดตู้เปล่าใบละ สี่พันห้าร้อย นะครับ ตู้พร้อมดอกใบละ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับผมหรือว่าคู่ละ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย สำหรับสิบแปดส่วนยี่สิบเอ็ดนะฮะตู้เปล่า หกพันห้าร้อย นะครับพร้อมดอก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะครับคู่ละ สองหมื่นสามพัน นะครับถ้าเป็นยี่สิบเอ็ดนะครับก็ประมาณนี้ร้านจุ๊บอินเตอร์ก็ สอบถามได้เลยนะสินค้าภายในร้านมากมายนะวันนี้ลาเพียงเท่านี้นะครับฝากไว้ด้วยกับ ตู้ลำโพงยี่สิบเอ็ดนิ้วนะฮะ STOM Sound System นะฮะ by ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะครับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะตอนนี้ก็ผู้ติดตาม สี่หมื่นเก้าพัน แล้วก็ใกล้ ห้าหมื่น แล้วก็ขอให้ติดตามเยอะๆนะครับ หนึ่งแสน sub ไปเลยนะครับวันนี้ลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ